1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11มา11รอกอนี้ นะ11 11ลุยครับรอกอนี้มาครับ โอ้โหอันปาก้าอันปาก้าอันปาก้ามาแล้ว อันปาก้าหลังชนวนรายการนี้ นี่ไงมาจนได้เป็นไง โอ้โหพี่มาจนได้ครับรายการนี้ นะครับรอกอนี้ลุยครับ เมื่อกี้เรียงสลับอันนี้เรียงเลย เมื่อกี้เรียงสลับอันนี้เรียงเลยพี่รอกอนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะเรียงจริงปะเนี่ย ตาลายป่ะ <laughs> ตาลายป่ะเนี่ยนะครับ5 6 7โอ้เรียงจริงวะพี่อันเนี้ยเมื่อกี้มันเป็น5 4 5 4 6อันนี้5 6 7เอาแล้วครับพี่รอกอนี้250ไม่มีบิดแรกงดยิงงดปาดนะครับรายการนี้ครับ5 6 7รอกอนี้ครับ เอาแล้วฮะรอกอนี้มาคนละบิดก่อนพี่ มาคนละบิดก่อนครับรายการนี้เลขเรียงมานะครับ250ไม่มีใครใส่พารานับเลยพี่250นับ3 2 1 250ครับ300พี่เล่300มานะครับ300แล้วก็นี้ครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับรายการนี้พี่ก้าสวัสดีครับ270ไม่ทันพี่นำที่300ครับ5 6 7รายการนี้300แล้วก็300รอกอนี่ไหมครับพันยินดีครับ พี่หมึก370พี่หมึก370 370มานะครับ370โดดได้โดดปาได้ปารายการครับ0 370ลุยครับ ไม่ทันขอโทษ370รายการนี้ผู้มามีจะเป็นใคร370รายการนี้ครับโดดได้โดดปาได้ปา370พี่หมึกรายการนึกถึง370ครับพี่ ไม่มีใครให้มากับ370หลอกอนี้370รอกอนี้ครับ5 6 7จริงไหมเนี่ย โหเจอไปเลขธรรมดาเลยพี่เนาะเจอไปเลขธรรมดาเลยพี่ผมยินดีนะครับรอกอนี้อันปาก้าพี่รอกอนี้ครับ5 6 7เลขเรียงพี่ต่ำๆต้องมีนะฮะรอกอนี้ครับ ไม่ต่ำกว่า1,500นะฮะรอกอนี้แต่ตอนนี้300เท่าไหร่นะ70เอาจิตการมองเข้าไปครับ370จิตการประมง380มาแล้ว400ผมบอกแล้ว ไม่โดดอดแน่นอนพารานี้400ครับ เลขธรรมดาแพงกว่านะฮะต้องบอกก่อนนะฮะรอกอนี้ครับไปครับพี่ นะครับ400โอ้โห30พี่หมึก พี่เล่ใส่ซ้ำโลโก้พี่หมึก430ครับเจอครับ โอ้โหพี่หมึกยินดีนะครับแรงอันนี้ฮะจิตจริงพี่เป็นไงนะครับเลขสวยก็จิตครับพี่แล้วกันนี้ครับ อย่าไปดึงนานพี่นะฮะหิวข้าว <laughs> อย่าไปถือนานหิวข้าวพี่นะครับ พี่รอกันนี้ไปพี่หมึก นะครับผมครับ รอกอนี้ฮะ